สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ อรันนนท์ นักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบางพลัด วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการตรวจสุขภาพสัตว์เบื้องต้นที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตนเอง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ประเมินสภาวะจิตใจและพฤติกรรม Mental Status สังเกตพฤติกรรมของสัตว์ว่ามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือไม่ ซึมไหม กินอาหารเป็นอย่างไร การขับถ่ายเป็นอย่างไร ท้องเสียไหม หรือปัสสาวะเป็นอย่างไร ดูวิธีการเดิน การวางท่าทางว่าเป็นอย่างไร เดินเล่นได้ปกติหรือไม่
การตรวจวัดน้ำหนักตัว การวัดน้ำหนักตัวของสัตว์นะคะ หากน้ำหนักขึ้นหรือลงผิดปกติ ก็อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าสัตว์กำลังป่วยอยู่ได้ โดยวิธีการนะคะนำน้องแมวหรือสัตว์ของท่านไปที่เครื่องชั่งน้ำหนัก Veterinary Scale แล้วดูตัวเลขค่ะ การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายหรือ Body Temperature การวัดอุณหภูมิของสัตว์จะทำให้เราทราบว่าสัตว์มีไข้ หรืออุณหภูมิร่างกายต่ำผิดปกติหรือไม่ ทำให้ทราบว่าสัตว์กำลังป่วยอยู่หรือไม่ อุปกรณ์ที่ใช้คือเทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์มีแบบดิจิตอลที่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้เลย และแบบธรรมดาก็คือปรอทค่ะ และเจลหล่อลื่นหรือ lubricant gel ควรใส่ถุงมือก่อนตรวจทุกครั้ง เลือกขนาดให้เหมาะสมกับตัวสัตว์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะเลือกเป็นปรอทค่ะ ซึ่งอุณหภูมิปกติของแมวและสุนัขนะคะ จะอยู่ที่ 100.2 ถึง 102.4 องศาฟาเรนไฮต์ ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 103 องศาฟาเรนไฮต์ แสดงว่าสัตว์กำลังมีไข้ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 99 องศาฟาเรนไฮต์ มีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำค่ะ แนะนำให้สวมถุงมือเพื่อความสะดวกในการตรวจ เช็ดทำความสะอาดปรอทด้วยแอลกอฮอล์ จากนั้นเช็คปรอท หากปรอทมากกว่า 100 องศาฟาเรนไฮต์ ให้สลัดปรอทเพื่อให้ปรอทอยู่ที่ 100 องศาฟาเรนไฮต์หรือต่ำกว่านั้น ใช้เจลหล่อลื่นทารอบๆปรอท เจลตัวนี้ที่ใช้อยู่นะคะ คือ ลูบริแคนต์ และให้จับบังคับสัตว์นะคะ อยู่ในท่าที่เหมาะสม ที่สามารถทำงานให้เราปฏิบัติงานได้สะดวกและสัตว์ปลอดภัยค่ะ อาจจะต้องมีผู้ช่วยจับนะคะ จากนั้นรวบโคนหางแล้วเสียบปรอทผ่านรูทวารหนักอย่างช้าๆ ให้ปลายปรอทแตะผนังลำไส้ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วรอ 30-60 วินาทีค่ะ จากนั้นนำออกมาอ่านผล โดยอ่านปรอทด้วยระดับสายตา
ถ้าปรอทวิ่งไปที่เลข 101 ให้อ่านว่า 101 องศาฟาเรนไฮต์ แต่ถ้าไปอยู่ที่ขีดเล็กจะมีค่าเป็น 2 ให้อ่านว่า 101.2 องศาฟาเรนไฮต์
เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้เช็ดทำความสะอาดปรอททุกครั้งหลังใช้งานค่ะ การตรวจดูสีเหงือก เพื่อดูการไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยบริเวณที่เหงือก หรือมิวคัสเมมเบรน วิธีการตรวจสีเหงือก เริ่มจากการเปิดดูเหงือกของสัตว์มีสีอย่างไร สีปกติจะเป็นสีชมพู จากนั้นดูฟันมีฟันหัก ฟันโยก หรือคราบหินปูนหรือไม่ วิธีการตรวจการไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยบริเวณที่เหงือก ใช้นิ้วกดลงบนเหงือกประมาณ 1-2 วินาที แล้วปล่อย แล้วดูการไหลเวียนของเลือด ว่ากลับมาเป็นสีปกติภายในเวลากี่วินาที ซึ่งปกติไม่ควรเกิน 2 วินาที ถ้ามากกว่า 2 วินาที แสดงว่าสัตว์อาจจะมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือด ตรวจวัดอัตราการหายใจ หรือ respiratory rate การวัดอัตราการหายใจทำให้เราทราบว่าสัตว์กำลังหายใจเป็นอย่างไร มีอาการหอบ หรือหายใจลำบากหรือไม่ ซึ่งวิธีการตรวจอัตราการหายใจนะคะ ให้ดูการขยับหรือยุบตัวของช่องอก เข้า ออก ให้นับเป็น 1 ครั้ง โดยให้วัดอัตราการหายใจภายใน 1 นาที โดยอัตราการหายใจของสุนัขนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 20-40 ครั้งต่อนาทีค่ะ และวิธีที่ 2 มีวิธีการตรวจโดยใช้กระดาษทิชชู่วางให้อยู่ใกล้จมูกของสัตว์ ให้สังเกตจากการพัดโบกของกระดาษทิชชู่ เมื่อมีการพัดโบกเข้าออกจากตัวสัตว์ ให้นับเป็น 1 ครั้ง การตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ หรือ Heart Rate อุปกรณ์ที่ใช้คือ Stethoscope Stethoscope มี 2 ด้าน โดยด้านหนึ่งจะมีลักษณะคล้ายกรวยขนาดเล็ก เรียกว่า bell ด้าน bell จะมีความถี่ต่ำค่ะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดี อีกด้านหนึ่งจะมีลักษณะแบน เรียกว่าไดอะแฟรม โดยด้านไดอะแฟรมนะคะ จะมีความถี่สูง ฟังเสียงกว้าง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้ด้านไดอะแฟรมในการตรวจอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ สำหรับสุนัขนะคะ การเต้นของหัวใจปกติจะแตกต่างกันไปตามขนาด สุนัขขนาดเล็กและลูกสุนัขมักจะมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 120 ถึง 160 ครั้งต่อนาที ส่วนสุนัขน้ำหนักเกิน 13 กิโลกรัม จะมีอัตราการเต้นของหัวใจ 60 ถึง 120 ครั้งต่อนาที สุนัขตัวใหญ่นะคะ อัตราการเต้นของหัวใจปกติจะช้าลงค่ะ วิธีการตรวจ โดยใช้ stethoscope วางด้านไดอะแฟรมไว้ที่ช่องอก หลังศอกซ้าย ในตำแหน่ง intercostal space ที่ 4-6 หาชีพจรและฟังเสียงหัวใจเต้น นับจำนวนครั้งที่หัวใจเต้นใน 60 วินาที นั่นคืออัตราการเต้นหัวใจของสัตว์ค่ะ การตรวจวัดภาวะขาดน้ำ หรือ Hydration Status วิธีการตรวจเช็คสภาวะการขาดน้ำของสัตว์นะคะ เพื่อให้ทราบว่า สัตว์ได้รับน้ำเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือไม่ จะมีวิธีการตรวจนะคะ โดยวิธีการดูเบ้าตาว่าจมลึกหรือไม่ ดูเยื่อเมือก และการดึงหนังบริเวณหัวไหล่ของขาหน้าค่ะ แล้วดูการคืนตัวของผิวหนังนะคะ โดยปกติแล้วจะคืนภายใน 1-2 วินาทีค่ะ ถ้าการคืนตัวของผิวหนังนานกว่า 2 วินาทีนะคะ นั่นแปลว่าสัตว์จะอยู่ในสภาวะขาดน้ำค่ะ
การ palpation คือการคลำตรวจร่างกายของสัตว์จากส่วนหัวไปยังส่วนท้ายตัวของสัตว์ ซึ่งการ palpation จะทำการตรวจเพื่อสังเกตการเป็นแผลบริเวณผิวหนัง ขนร่วง ตลอดจนการมีก้อนเนื้องอกหรือตุ่มหนองต่างๆตามร่างกาย และการตรวจการทำงานของต่อมน้ำเหลืองในส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งการคลำตรวจต่อมน้ำเหลืองจะมีการทำการคลำตรวจดังต่อไปนี้ ตำแหน่งที่ 1 การคลำตรวจ submandibular lymph node เราจะคลำตรวจบริเวณใต้ขากรรไกร ตำแหน่งที่ 2 การคลำตรวจ axillary lymph node เราจะทำการตรวจบริเวณหลัง scapula ตำแหน่งที่ 3 การคลำตรวจ inguinal lymph node เราจะคลำตรวจบริเวณขาหนีบ ตำแหน่งที่ 4 การคลำตรวจ popliteal lymph node เราจะคลำตรวจบริเวณกล้ามเนื้อขาด้านหลัง บริเวณแก้มก้น ตำแหน่งที่ 5 การคลำตรวจ prescapular lymph node ใต้ขากรรไกรลงมา 1-2 นิ้ว ในลักษณะการคลำบริเวณหน้ากระดูก scapula
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตรวจสุขภาพสัตว์เบื้องต้น การตรวจสุขภาพสัตว์เบื้องต้น ช่วยให้เราสามารถทราบว่าสัตว์เริ่มมีความผิดปกติแล้วหรือไม่ จะได้พาไปรักษาได้อย่างทันท่วงที อีกทั้งเจ้าของยังใช้เป็นข้อมูลให้คุณหมอ เพื่อให้คุณหมอตรวจวินิจฉัยได้อย่างง่ายขึ้นด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ